เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะก็ครบรอบ 40 ปีในเดือนมกราคมนี้นะระหว่างจีนกับสหรัฐ มันมีแนวโน้มอย่างไรในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง น่าจับตามองทีเดียว <laughs> จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงอย่างไรเรามาคุยกันเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับอาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับไม่ใช่40ปี45ปีนะ
45 ปีเหรอโทษนะผมพูดผิด
ครับเพราะว่าจีนเนี่ยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับ สหรัฐอเมริกาในวันที่1มกราคมปี 1979 นะครับตอนนั้นก็มีจิมมี่คาร์เตอร์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็จีนก็มีเติ้งเสี่ยวผิงเป็นผู้นำอยู่หลัง ม่านไม้ไผ่นะครับเพราะว่าไม่ได้ออกมาเป็นผู้นำเองโดยตรงนะครับตอนนั้นก็อาจจะมีหลายคนนะครับมี นะครับผู้นำรุ่นที่2นะเช่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าจือหยางนะฮะนะครับหูย่อปังนะ ที่เป็นผู้นำอยู่ ในช่วงทศวรรษแรกของการเปิดประเทศจีนนะช่วงนี้ก็มีการไปมาหาสู่กันระหว่างจีนกับอเมริกามากเลยนะครับนะ และข้อสำคัญคืออะไรครับในปี 1979 หลังจากสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเนี่ยนะ สหรัฐอเมริกาก็ได้มีออกกฎหมายที่มีชื่อว่าไต้หวัน Relation Act ออกมานะครับ ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะยังมีความสัมพันธ์กับไต้หวันอย่างต่อเนื่องกันไป นะครับเพราะว่าไต้หวันเนี่ยถือได้ว่าอยู่ภายใต้การเกื้อหนุนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ที่แตกตัวจากจีน ในปลายปี 1949 เลยนะครับ ก็ ไต้หวันก็ได้รับการหนุนช่วยจากอเมริกามาอย่างตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก๊กมินตั๋งนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือก็ดีเรื่องความมั่นคงก็ดีตัวอย่างเช่นตอนที่เกิดสงครามเกาหลีระหว่างเกาหลีสองเกาหลีแล้วก็มีจีนหนุนหลังเกาหลีเหนืออยู่นี่นะครับ ก็ปรากฏว่าแฮร์รี่ทรูแมนซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็ยังได้มีการส่งกองทัพเรือนะครับที่7นะฮะที่เป็นกองทัพที่ดูแลย่านเอเชียแปซิฟิกเนี่ยไปประจำการอยู่ที่ช่องแคบไต้หวันครับนะเพื่อไม่ให้จีนเนี่ยถือโอกาส มายึดไต้หวันในขณะนั้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นไต้หวันก็จะแยกตัวมาใหม่ๆและในปี 1955 นี่ก็เลยมีการเซ็นสัญญากันว่าด้วยความมั่นคงนะระหว่างไต้หวันกับสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการนะครับก็แสดงแล้วก็ไต้หวันก็เป็นที่ยอมรับ ในเวทีโลกนะฮะ ตอนนั้นจีนยังไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะเพราะจีนเนี่ยมาเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกก็หลังจากวันที่ 25 ตุลาคมของปี 1971 นะครับเมื่อมีการประชุม UN นะครับ ว่าด้วยที่นั่งของจีน ในสหประชาชาตินี่ควรจะเป็นของใครและในที่สุดมันก็มติมันก็ออกมา เสียงประมาณสัก นะครับ ประมาณสัก 76 ต่อ 35ประมาณนี้นะครับ70 กว่าต่อ 30 กว่านี่นะครับแล้วก็มีชาติที่ไม่ออกเสียงอีก17 เสียงนะฮะ17 ชาตินะฮะว่าด้วยการรองรับจีนให้เข้าไปเป็นสมาชิกของ UN เนี่ยแทนที่ไต้หวันนะฉะนั้นจีนก็เริ่มออกมาสู่สากลนะครับ เปิดตัวในทางการเมืองความมั่นคงอย่างจริงจังอย่างเป็นทางการในเวที UN ก็คือตั้งแต่ หลังวันที่ 25 ตุลาคมปี 1971 นะครับ และ 17 ชาติที่ abstain หรือว่าไม่ได้ที่งดออกเสียงที่ไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าคัดค้านในการที่จีนจะเข้าไปแทนที่ไต้หวันนี่นะครับหนึ่งใน17ชาตินี้ก็มีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับนะ ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าจีนกับไต้หวันนั้นนะครับ ก็มีความสัมพันธ์ยังไงนะฮะและอเมริกากับไต้หวันมีความสัมพันธ์ยังไงและอเมริกาก็มาเปลี่ยนมามีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นกับจีนมากขึ้นตามลำดับก็ในช่วงที่จีนเนี่ยเริ่มออกจาก เริ่มเข้ามาแทนที่ไต้หวันในเวที UN ไงเพราะว่าในปี 1971 เนี่ยคิสซิงเจอร์ก็ไป เมืองจีนใช่ไหมครับ ภายใต้ไอ้การทูตปิงปองนี่นะฮะนะครับแล้วก็ต้นปี 1972 เนี่ย นิกสันก็ไปเยือนจีนใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในวันที่1ตุลาคม1มกราคมของปี 1979 นี่นะฮะก็สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการก็ครบรอบ 45 ปีใน วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นไงครับก็มีการ แสดงส่งสารแสดงความยินดีกันระหว่างผู้นำของสองชาติคือระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะว่าเรามีความสัมพันธ์กันมา 45 ปีแล้วนะครับนะถึงแม้ว่าเพิ่งจะพบกันหยกๆที่ซานฟรานซิสโกเมื่อไม่กี่เดือนก่อนใช่ไหมครับและข้อสำคัญคือวันศุกร์ที่ผ่านมาครับนะ ก็ปรากฏว่า กระทรวงต่างประเทศจีนก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน ฉลองความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนครบรอบ 45 ปีเนี่ย ที่เตี้ยวหยูไถนะครับเตี้ยวหยูไถนี่ก็เป็นศูนย์กลางการปกครองของจีนแหละนะครับนะ ห้อง ก็คือเป็นอะไรครับเป็นไอหอประชุม รับแขกของเตี้ยวหยูไถเนี่ยนะเตี้ยวหยูไถก็คือที่ทำงานของอะไรครับ ของบรรดาผู้นำจีน การที่ผู้นำจีนหรือว่าผู้นำของบางชาติจะอยู่ในที่เดียวกับที่ตัวเองทำงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนะ ในวันสองวันที่ผ่านมามันเกิดมีการกล่าวขวัญกันมากที่ประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยเราเนี่ย
นะครับเพราะว่าผู้นำจีนตั้งแต่ตัวประธานาธิบดี
แปลกไหม
ลงมาเนี่ยนะครับในผู้นำสำคัญเนี่ยอยู่ในเตี้ยวอยู่ไถทั้งสิ้นเตี้ยวอยู่ไถก็อยู่ข้างๆกับไอ้
ครับ อ๋อ ข้างๆพระราชวัง
กับพระวังไอ้นะครับ
ฤดูร้อนไอ้พระราชวังต้องห้ามนะฮะ
ไอ้ร้อนนะครับ ก็ใกล้ๆกับเทียนอันเหมือนนั่นแหละนะครับนะครับก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เขาก็จัดงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมีหวังอี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยในขณะนี้นะครับนะได้เป็นเจ้าภาพจัดนะหวังอี้ก็ได้มีการพูดถึงความสัมพันธ์ สหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยว่าได้ดำเนินติดต่อกันมาถึง 45 ปี แล้วก็เลยครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เป็น optional นะครับไม่ใช่เป็นแค่ทางเลือกนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่อง must do คือสิ่งที่ต้องทำนะแล้วก็ต้องทำให้มันดีด้วยนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองของโลกนี้นะครับ นอกจาก จะมีผลต่อทั้งสองชาตินี้โดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ด้านบวกหรือด้านลบแล้วนี่นะครับ ก็จะยังมีผลกระทบต่อโลกเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของสองชาตินี้จึงมีความสำคัญมากเหลือเกินนะครับไอ้งานที่เลี้ยงอย่างว่าที่ว่านี่ก็ยังมีการเชิญ ทูตทูตานทูตจากประเทศต่างๆที่ไปประจำอยู่ในจีนนะครับ แล้วก็ยังเชิญเลยครับเชิญบรรดานักธุรกิจด้วยเชิญนักวิชาการด้วยไปร่วมงานเลี้ยงเมื่อ2วันที่ผ่านมาคือวันศุกร์นะฮะวันที่5มกราคมนี้นะครับนะครับ แล้วก็มีการนะครับ ยังมีการพูดถึงว่าต่อไปนี้เราจะต้องลดทอนการเผชิญหน้านะครับ ลดทอน conflict and confrontation ลดทอนความขัดแย้งและความเผชิญหน้า แล้วก็เพิ่มเลยครับเพิ่ม win-win cooperation ก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับ ของทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าความจริงแล้วเนี่ยในความเป็นจริงที่เป็นอยู่ขณะนี้ ความสัมพันธ์แบบ ของไทยของจีนกับอเมริกาเนี่ยมันก็ยังเป็นยังไงครับคุณยุทธครับ อย่างที่ตอนต้นรายการที่คุณยุทธได้พูดถึงเรื่องอะไรฮะ
ครับ ลุ่มๆดอนๆนะ
นะครับ ก็ยังลักษณะไปเลยครับก็เป็นทั้ง ความหวานและความฝาดในขณะเดียวกัน นะครับที่สลับกันไปนะครับ
ทั้งหวานทั้งฝาดนะ
ก็เราจะเห็นเลยว่าก็หวานกันอยู่ไม่กี่วันเองครับก็ล่าสุดก็มีการขึ้น list บัญชีรายชื่อ บริษัทผู้ส่งออกอาวุธนะฮะของสหรัฐอเมริกาที่ถูกกล่าวหาว่าไปส่งอาวุธให้ไต้หวัน ถูกจีนขึ้นบัญชีดำใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่กี่วันก่อนหน้านั้นครับเป็นไงครับ สหรัฐอเมริกาก็มีคำประกาศออกมาว่านะครับว่าต่อไปนี้นะครับ บริษัทต่างๆที่ส่งออก พวกรถยนต์ EV ก็ดีส่งออกพวกแบตเตอรี่ก็ดีส่งออกสารต่างๆที่เอามาทำแบตเตอรี่นะครับเช่นพวกนิกเกิลก็ดีพวกลิเธียมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับจะต้องได้รับอนุญาต นะครับจากทางการของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าไม่ใช่ส่งออกได้อย่างเสรีนะครับเหมือนในช่วงก่อนหน้านั้น ก็แสดงให้เห็นว่าต่อไปเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะมา ควบคุมเรื่องของไอ้อะไรต่ออะไรเกี่ยวกับรถยนต์ EV เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้น และเราก็รู้แล้วว่าตอนขณะนี้เจ้าแห่งรถยนต์ EV โลกคือใครครับคุณครับ
ก็คงน่าจะเป็นจีนเนี่ยนะ
เนี่ย พอรู้แล้วว่าจีนพังงาดขึ้นมาเนี่ยด้วย speed ที่น่าเกรงขามเหลือเกิน
อืม
ไม่ใช่ประกาศขึ้นมาเฉพาะในประเทศจีน นะครับ ที่ทำให้รถยนต์ของจีนเนี่ย ปีล่าสุดเนี่ยปี 2030 นี่แหละครับปี 2023 เนี่ยนะ คุณลองเดาดูว่า จีนขายรถยนต์ได้กี่คันและสหรัฐอเมริกาขายได้กี่คัน
ขายได้เท่าไหร่ครับ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้ง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเมื่อเทียบกับปี 2022นะ
เยอะนะเยอะแล้ว
เมื่อปี 2023 เนี่ยแต่ว่าได้15ขายได้ 15.5 ล้านคันในสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
ก็ดีใจมากเพราะมันขึ้นมาต้อง 12% นะมันได้ประโยชน์กันทุกค่ายเลย
ครับ
GM ก็ดี Ford ก็ดีนะครับแล้วก็อีกหลายๆยี่ห้ออยู่นะ แต่ว่ายอดขายรถยนต์ในจีนเนี่ยนะครับ กี่คันครับคุณผู้ชมครับ
เท่าไหร่ครับ
เอา2คูณกับที่ยอดขายในสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
ก็จะได้ยอดขายที่ <laughs> ขายในจีนก็คือประมาณ30ล้านคัน นะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้ไอ้ปีเนี้ยไอ้ปีมังกรเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า31ล้านคัน
โอ้
ที่จะขายรถยนต์ในจีนเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีจำนวนรถที่เป็น EV หรือว่า NEV นะครับหรือว่าแม้แต่Plug-in Hybrid ทั้งหลายเนี่ยนะฮะพังงาดขึ้นมาอย่างมากและอย่างรวดเร็วนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความหวั่นไหวกันไปทั่วไม่ว่าจะเป็นความหวั่นไหวในยุโรปเองความหวั่นไหว ในสหรัฐอเมริกานะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ของจีนเนี่ยทำท่าจะพังงาดขึ้นมาเป็นผู้ครอบครอง ตลาดโลกนะครับนะอย่างมากและอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าจีนก็ใช้อุตสาหกรรมตัวเนี้ย เป็นอะไรครับเป็นทัพหลวงในการขับเคลื่อนจีนในการออกสู่สากลนะครับและจีนเนี่ยไม่เพียงจะไปลงทุนรั่วไปขายรถให้แก่บรรดาประเทศพัฒนาแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ขายดิบขายดี BYD นี่ขายดีมากเลยนะแต่ว่าจีนจะใช้ยุทธการอะไรครับ ยุทธการป่าล้อมเมืองครับ
โอ้
ก็คือไปลงทุนรถยนต์
ไงฮะ
EV ทั่วทั้งโลกเลยนะฮะตัวอย่างที่ตอนนี้ที่มาอาเซียนเนี่ยมันลงทุนที่ไหนมากครับคุณนุ้ยครับ
ครับ ที่ไหนครับก็ไทยเราก็มีเหมือนกันนะฮะ
มากมายเลยก็คือในเมืองไทยใช่ไหมฮะมากันไม่รู้
ครับ
<laughs> ผมว่าร่วม 10ไปแล้วร่วม10โรงงานเลยใช่ไหมฮะที่มาแล้วเนี่ยนะครับBYD
มีกี่ค่าย ครับ
ก็มาแล้วใช่ไหมครับนะ
ครับ
แล้วก็ฉางอันนะครับแล้วว่า The Great Wall อะไรทั้งหลายเนี่ยมากันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมนะครับ ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าจีนเนี่ยเป็นไงครับแล้วก็จีนคงไม่ลงทุนเฉพาะในไทย ในกลุ่มอาเซียนนะครับอีกประเทศหนึ่งที่เขาเล็งไว้มากเลยคือที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ
ที่ไหนครับ
ก็คือที่มาเลเซีย
โอ้โอ้ทำไมไปมาเลเซีย
ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะกีลี่เนี่ยมีก็ไปซื้อโปรตอนมาใช่ไหมตั้งเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหม
อ๋อโปรโตซาก้าครับ
นะครับก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของโปรตอนใช่ไหมครับนะ
ครับ
และมาเลเซียก็ยังมีนโยบายรถยนต์แห่งชาติอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นกีลี่ก็จะเข้าไปลงทุนร่วมกับโปรตอนเนี่ยอย่างมากเลย ในมาเลเซียเพราะตลาดรถยนต์ในมาเลเซียก็โตมากในช่วงหลังๆนี้ใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็อีกหลายแหล่งนะครับฉะนั้นเมื่อปีนี้ไปครับมันก็เลยเกิดขบวนการต่อไปนี้ก็เลยครับก็คือสงครามรถยนต์ EV นะครับ หรือว่าสงครามอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ผมว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ก็คือบรรดาชาติทั้งหลายที่กลัวจีนประกาศขึ้นมาเนี่ยก็คงจะ ในสกัดดาวรุ่งแหละนะครับเพราะอะไรครับเพราะรถยนต์ทั่วโลกขายกันทั้งโลกแต่ละปีเนี่ยมันกี่คันกันคุณครับ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งโลกมันประมาณ100 ล้านคัน
โอ้โห
นะครับก็เฉพาะในจีนมันก็30 ล้านคันกันไปแล้ว
อ่ะครึ่งหนึ่งละ
อเมริกาอีก 15 ล้านคันเศษสองชาตินี้มันก็ร่วมครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์โลกเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับเป็นไงครับแล้วถ้าเบื่อจีนขึ้นมาคุมได้แล้วจีนก็มีความได้เปรียบก็คืออะไรครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำก็คือคุมบรรดาพวก rare earth ต่างๆหรืออะไรทั้งหลายนะครับพวกแร่ธาตุต่างๆที่ใช้ผลิตรถยนต์ได้อะไรต่างๆได้ใช่ไหมครับนะครับพวกนิกเกิลก็ดีลิเธียมก็ดีอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมนะครับแล้วยังคุม <laughs> ไอ้กลางน้ำก็คือโรงงานรถยนต์การประกอบรถยนต์ด้วยใช่ไหมนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลัง เจาะมาที่ปลายน้ำก็คือที่ตลาด โดยอาศัยความกว้างใหญ่ความเข้มแข็งความใหญ่โตของตลาดรถยนต์ EV ในจีนซึ่งตอนนี้ก็ 60-70% 60-70% ของตลาดรถยนต์ EV โลกใช่ไหมครับนะครับ คุณขายในโลกเนี่ย10 ล้านคันต่อปีเนี่ยก็อยู่ในจีนนั้นไม่ต่ำกว่า 6-7 ล้านคันนะปีหนึ่งแล้วครับนะเป็นไงครับและนี่เองก็เลยทำให้การแข่งขันภายใต้ 45 ปีของความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ย <laughs> ก็เป็นไงครับ ก็เต็มไปด้วยสภาวะ นะครับบางช่วงก็ smooth บางช่วงก็เต็มไปด้วยขวากหนามนะครับ เป็นระยะระยะไปแล้วคงจะเป็นนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมดูท่าทีของจีนเนี่ยก็ยังพยายามที่จะญาติดีนะครับกับทางจีนอยู่กับทางสหรัฐอเมริกาอยู่ค่อนข้างจะมาก อย่างในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับว่า
ทำไม
สื่อของจีนเนี่ย ก็ได้มีการเล่นข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับบทบาทของ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่มีความสัมพันธ์โดยตรงกับสหรัฐอเมริกา นะครับผ่านเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองเล็กๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีชื่อเสียงมากเพราะเป็นที่รู้จักกันทั่วหมดแล้วหลังนะ
ที่ไหน
ก็คือเมืองที่มีชื่อว่ามัสคาทีนนะที่อยู่ในรัฐไอโอวา
อืม
นะครับเมืองนี้ก็คือเมืองที่ทั้งคุณพ่อของ สีจิ้นผิงเองก็คือสียงซุนเนี่ยนะครับ ได้เดินทางไปเยือนนะครับในหลังจากจีนเปิดประเทศได้เพียงแค่ไม่กี่ปี คุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคใหญ่ของ กวางตุ้งนี่นะครับแล้วก็เป็นผู้สร้าง ไอ้เซินเจิ้นขึ้นมานี่นะฮะเซินเจิ้นเนี่ยเป็นฝีมือของ คุณพ่อของสีจิ้นผิงเลยนะซึ่งไปดูแลมณฑลกวางตุ้งอยู่ในขณะนั้นเนี่ยหลังจากที่จีนเปิด ใช้นโยบายเปิดประเทศ New Open Door Policy แล้วเนี่ยนะฮะนะครับก็ไปที่ไอโอวาก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นอีกสัก2 ปีลูกชายก็ตามไปในปี 1985 นะครับแล้วก็ตามไปก็ตามไปก็ไปโฮมสเตย์นะครับในบ้านหลังหนึ่งนะครับของสกุลที่มีชื่อว่านะครับ วอแชกนะครับ แล้วก็ไปครับก็ไปพักในบ้านในห้องนะครับของลูกชายของตระกูลวอแชกเนี่ยนะที่แมคคาทีเนี่ยนะที่มีชื่อว่าแกรี่วอแชกซึ่งตอนนั้นไม่อยู่บ้าน ก็เลยให้สีจิ้นผิงไปพักอยู่หลายวันนะ
อืม
ครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยสื่อจีนก็เอาภาพของไอ้ห้องนอนที่สีจิ้นผิงไปพักอยู่ในบ้านของสกุลวอแชกเนี่ยเอา
เอามาออก
มาให้ดูนะครับนะ
โอ้ครับ
ว่าก็แตกต่างด้วย Star Trek อะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะวอแชกตอนนั้นคงเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับนะแกรี่วอแชกทุกวันนี้ก็ใกล้ชิดกับจีนมากเพราะว่าไปอยู่ในจีนไปแล้วตั้ง10 กว่าปีนะ
โอ้
ครับแล้วก็เป็นนักลงทุนในประเทศจีนด้วยนะครับนะนะครับตอนนี้สีจิ้นผิงก็ดีสื่อจีนก็ดีก็มีการพูดถึงแมคคาทีเนี่ยหรือว่าแมคคาที connection เนี่ยเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคือเมืองแรกๆที่ทั้งคุณพ่อและ ก็ลูกชายเนี่ยได้เดินทางไปเยือน ก็คือเป็นสายสัมพันธ์แรกๆที่ผู้นำจีนเนี่ยมีต่อสหรัฐอเมริกา จึงขนาดสีจิ้นผิงกล่าวกับคนแมคคาทีที่เรารู้จักนะว่า you are America บอกพวกคุณเนี่ยคือสหรัฐอเมริกา และตอนนี้ก็เริ่มมีการสืบสาวราวเรื่องของแมคคาทีมันสำคัญยังไง
อืม
ก็ปรากฏว่าแมคคาทีเนี่ยไปอยู่ในฉากนิยายที่สำคัญมากของนักเขียนอันโด่งดังระดับโลกของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
นักเขียนอันโด่งดังระดับโลกของสหรัฐอเมริกาที่คนรู้จักมีใครบ้างครับ
ใคร ใครครับอม
คนหนึ่งที่โด่งดังมากก็คือมาร์คทเวน
อ๋อ
นะครับและมาร์คทเวนเนี่ยผูกพันกับ แม่น้ำมิสซิสซิปปีมาก
อืม
และไอ้เมืองแมคคาทีเนี่ย มันตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับนะ
โอ้ครับ
ปรากฏว่าครั้งหนึ่งนะครับมาร์คทเวนเนี่ยเคยไปที่เมืองแมคคาทีนี้ในปีคศ1883นะฮะแล้วก็ได้เขียนนิยายเขียนหนังสือนะขึ้นมานะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเล่มเลยนะเกี่ยวกับต้นความผูกพันของตัวเองกับแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะว่าตัวเองไปอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่แมคคาทีแล้วเนี่ยทอดตาไปที่แม่น้ำแล้วเนี่ยก็บอกมันช่างสวยงามนะครับยิ่งกว่าแม่น้ำยิ่งกว่าทะเลที่ไหนที่ตัวเองเคยพบมานะฮะและอยู่ในความทรงจำมาตลอดนะครับ
ครับ
<laughs> นี่คือความสำคัญของแมคคาทีนะครับที่เป็นที่รู้จักกันเพราะว่านักเขียนชื่อดังระดับโลกเนี่ย <laughs> ได้เอามาอยู่ในฉากน
ไม่ยาก
วนิยายของเขานะครับ
ครับ
และนี่เองก็เลยเป็นครับก็เลยทำให้ ข่าวคราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแมคคาทีนที่อยู่ในรัฐไอโอวาซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาก็มีความสัมพันธ์กับจีนมากอยู่แล้วเพราะมันเป็นรัฐเกษตรใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นรัฐที่ปลูกข้าวโพดมากนะครับเลี้ยงหมูมากเลี้ยงไก่มากนะครับปลูกข้าวสาลีมากอะไรอะไรต่างๆทั้งหลายนี่นะฮะปลูกถั่วเหลืองมากนะครับก็ส่งออกไปจีนมากนะครับตอนนี้คือความสัมพันธ์45 ปีครับที่คร่าวๆที่เราพอที่จะประมวลมาเล่าสู่กันฟังได้ครับ
ครับหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ตามดีครับ